ค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยในช่วงสวยแซ่บเวอร์
ค่ะเวอร์จริงๆอ่ะ
เวอร์จริงๆเพราะเบรกนี้เอาความสวยมาจัดให้คุณผู้ชมเต็มๆเลยนะไม่รู้จะรีบพูดไปไหน
แต่งหน้าให้ จะรีบปืดไปไหนฮะ
ค่ะรีบนะกลัวพี่เจนแย่งพูดไง
แต่งหน้ายังไงให้ดูแพง
ใช่เหมือนดิฉันเนี่ย
อะ
แต่งหน้ายังไงให้ดูดีมีราศีไม่แพง
ไม่แพงของคุณอ่ะ 50 บาทอะไรตลับละ50อะไรจะมาแพง
แป้งพับทาหน้าก็60 บาทไม่เกินนี้
เห็นไหม
รองพื้นอะไรอย่างเงี้ยซองละ 20รวมแล้วไม่เกิน100ที่เห็นสวยเด้งขนาดเนี้ย
รวมแล้วจบ 60 ใช้ได้ครึ่งปี
ประมาณนั้นนะวันนี้เรามีเทคนิคการแต่งหน้าให้ดูแพง
รองพื้น
ต้องมีแบบ ใช่
เนื้อบางเบา
เนื้อบางเบาเราลองบางเบาไหม
แล้วเราจะเหลืออะไรล่ะเนี่ยตีนกาก็มี
อย่างพี่เจนเนี่ยถ้าลองบางเบาก็จะเห็นตีนกาชัดเจนอย่างเงี้ย
ดู
ใช่ไหม
ดู ดูคุณผู้ชมดู
ก็จะเห็นริ้วรอยแบบตามอายุจริงอย่างเงี้ย
ดู ดูดู ดูดูดู
ก็ <laughs> นะก็ถ้าอยากให้ลุคดูแพงจริงเนี่ยก็ต้องโชว์ผิวจริงๆของเราบ้างด้วยการทารองพื้นให้บางเบา อย่าไปทาหนาเตอะเหมือนแบบอู่ลาดยางมาตอยอะไรอย่างเงี้ย
มันแค้นน่ะดูหน้ามัน <laughs> ว่า อีกคนหนึ่งแค้นพูดไม่ออก
อ้าวแล้วที่คุณว่าชอบว่าดิฉันดำอ่ะ
ก็ดำจริงๆอ่ะ
ไหนไหม
ของที่ฉันไม่ได้เหี่ยวเหมือนที่คุณพูดขนาดนั้นนะวันไหนที่ฉันนอนก็เต่งตึงอยู่วันไหนที่ง่วง
ก็ดิฉันก็ไม่ได้ดำขนาดนั้นน่ะ
แสงกี่หลอด
<laughs> อย่า
กี่หลอด มีตลกอาการลิปสีนูด
สีนูด
เหรอ
อุ๊ยเราทาได้เหรอ
มองเห็นไหม
โอ้โหถ้าเราทาสีนูดนี่เรายิ่งกว่าศพอีกนะคุณผู้ชม แต่ว่าบางคนเขาก็ทาแล้วเขาก็ดูดีไง
ไอ้ดูดี แบบแพงๆลิปสติกสีแดงเข้ม
ค่ะ หรือว่าสีน้ำตาลอะไรอย่างนี้
ไม่คุณสีแดงเข้มคุณเหมาะนะ
อ๋อ เหรอคะ
มองเห็นชัดเลย
เหมาะเลยใช่ไหมคะที่ทาสีแดงตอนนี้คุณผู้ชม
อย่าทาสีอื่นชมพูนี่เกิน
ดูสิคะสวยขนาดไหนทาลิปสติกสีแดงเนี่ยค่ะ
เข้ม
เข้ม
ไม่ธรรมดานะเข้ม
เปรี้ยวมาก
ต้อง
ลิปสติกแบบสีนี้นี่สวยมากเพราะว่าซื้อมา19 บาทอะคุณผู้ชม
ของเขาไม่ต้องกังวลหรอกของเธอไม่ต้องทำไมไม่ต้องกังวลรู้ป่ะ
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล คือที่เห็นอยู่นี่นี่ดูเลิศหรูมากๆแต่ราคาไม่แพงไงเราไม่จำเป็นต้องใช้ของแบรนด์เนมของแพงก็ได้
ไม่ที่ดิฉันบอกไม่ใช่กังวลคุณตีประเด็นผิด
ทำไมอ่ะ
คนเราปากดำจะทาอะไรดำดำอยู่แล้วมันก็ช่างมันเถอะก็ทาไป
ไม
อย่างคนปาก่สีชมพูนี่คุณลองไปทาดูถ้าเกิดเจอ19 บาทมาดิฉันนี่ดำเมี่ยมเลยนะคุณ
อุ้ยพี่เจนนะแต่งอะไรก็ไม่ขึ้นหรอกขาวเกินขาวจนซีดอ่ะ
มีคนชมว่าฉันสวยอยู่มีแต่คุณนี่แหละว่าดิฉันว่านไปว่านมาสองคนนี้ตั้งดำตั้งขาวเนี่ย
นะ
อายแชโดว์สีทอง
สีทอง
มองเห็นเหรอ
ชอบนะ ชอบนะอายแชโดว์สีทองเนี่ย
มองเห็นเหรอถ้าคุณทา
เห็นเนี่ยทา ชอบทาอายแชโดว์สีทอง
ดิฉันว่ามันมองไม่เห็นหรอก
แล้วก็ปัดแก้มสีชมพู เข้ากับแบบว่าสวยใสสไตล์วัยรุ่นอะไรประมาณเนี้ย
แต่ดูแล้วคุณขาวจริงๆนะวันนี้
อุ๊ยวันนี้ดูขาวสวยมากๆเลยชอบอ่ะ
ชอบ ชอบใช่ไหม สีทองกับสีน้ำตาล
สีทองกับสีน้ำตาล
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าอายแชโดว์ให้มันดูวุ้งวิ้งวุ้งวิ้งประมาณนี้ ศัพท์ภาษาอะไรนะ
สวยฟรุ้งฟริ้ง
วุ้งวิ้งอะ
ให้วุ้งวิ้งฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างเงี้ยมุ้งมิ้งประมาณเนี้ยระยิบระยับว่างั้นเถอะทาแบบสีทองสีเงินเงินนี่มันจะทำให้ดูระยิบระยับ
ประมาณนี้ของเรานะ ฉันตกใจคุณ
ทำไมอ่ะ
ไฮไลเตอร์นึกฉันนึกว่าใช้ไอเตอร์
<laughs> คุณคิดว่าตอนแรกคุณจะตัดคำว่าไฮออกใช่ไหม คิดว่าใช้ไฮเตอร์
ทำไมใช้ไอเตอร์
คุณจะใช้ไฮเตอร์ซักผ้าขาวมาทำอะไรกับหน้าคุณ
ซักคุณ ดิฉันรู้แล้วไอ้มะนงมะนาวมันไม่ไหว ลงไอเตอร์นี่แหละคุณกลับไปอ่ะ
ที่ฉันขำเพราะว่าเคยมีคนบอกเหมือนกันนะตอนเด็กๆคือเป็นข้าวนอกนามากๆดำปี๋เลยมีแต่คนบอกว่าลองเอาไฮเตอร์นี่มาอาบดูไหม
ไม่ต้องอาบใส่อ่างอย่างดีแล้วแช่
แล้วถามว่าพูดที่ว่าดิฉันตอนนี้นี่สวยเท่าดิฉันไหมตอนนี้
เอาคืนเอาคืน
เอาคืน
ใครมีเพื่อนอยู่ที่ใครมีเป็นเพื่อนดูก็ว่าไป
นะเพื่อนสมัยเรียนมัธยมเนี่ยชอบว่าดิฉันนัก
ไม่น่าดิฉันเห็นแล้วว่าในเฟซของคุณอ่ะอุ้ยทำไมขาวขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวนี้
ค่ะ ทำไมสวยจังอะไรอย่างเงี้ย
อะไรประมาณนี้
นั่นแหละ
ให้มันรู้ไป
ให้มันรู้ไปมาดูตอนนี้ละกัน
ใช้ไอเตอร์นี่แหละ
ไม่ใช่
ไฮไลเตอร์
<laughs> เราพูดถึงการแต่งหน้าดูแพงนั่นก็คือการใช้ไฮไลเตอร์ผิวหน้าก็จะดูฉ่ำวาวสไตล์เกาหลี
แบบเกาหล
เหมือนสาวมีสุขภาพดีอิ่มน้ำตลอดเวลา
ก็ดู ดิฉันนึกว่าอิ่มน้ำตาล
อิ่มน้ำตลอดเวลา
อิ่มน้ำตลอดเวลา แม้ก็ตีลังกาให้เราเนาะ
นะ ก็ปัดไฮไลเตอร์ในบนโหนกแก้มคางหน้าผากเลยก็จะทำให้กัน
แก้มคางหน้าผากมันจะเหลืออะไรล่ะคุณ
แก้ม คางหน้าผาก
อายไลเนอร์ให้มันดูเล็กประมาณนี้ bronzer คืออะไรคุณ
บรอนเซอร์มีไฮไลเตอร์แล้วก็ขาด bronzer ไม่ได้การใช้ bronzer ปัดผิวหน้าให้ดูบ่มแดด ผิวดูมีสุขภาพดีขึ้น
คุณ
จะทำให้ดูเหมือนสาวไฮโซขึ้นมา
รู้จักไหม
bronzer ก็จะใช้แทน blush on นั่นเอง
อ๋อโอเค
ใช้แทนที่ปัดแก้ม ก็จะทำเหมือนกับมันก็จะไม่เห็นเหมือนเราปัดแก้มแต่จะเป็นแบบว่าชมพูละเลื่อละเลื่อแบบธรรมชาติ
ดิฉันว่าไปบรอนเซอร์ ของคุณดูยากนะ
ทำไม
<laughs> สีชมพูดูให้มันละเลื่อละเลื่อ
หรอโอ้ไปไม่ถูกเลย
แค้นคืนเนี่ยเอาคืนเอาคืน
แค้นคืนนะตอนแรกโดนเรื่องริ้วรอย
ล่อซะหน้ายับ
ตอนนี้โดนเรื่องไฮเตอร์
ดูสิยับยังกับนั่น
ก็คุณบอกเองว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนหน้าก็เหี่ยวหมดอย่างเงี้ย
นิดเดียวเหอะคุณมันไม่ได้ยับขนาดนั้น
สุดท้ายเลยนั่นก็คือลิปกลอส
ลิปกลอสดิฉันชอบใช้นะคุณ
ดิฉันก็ชอบใช้
ระยิบระยับคุณใช้ด้วยเหรอ
มันดูแวววาวมันดูแวววาวใช้ด้วย
คุณใช้ด้วยเหรอ คุณลงทุนด้วยเหรอ
ลงทุนก็19 บาทนั่นแหละ ไม่ไปซื้อแบรนด์อะไรดังๆหรอก
ลิปกลอสดิฉันมันอันหนึ่ง700-800อะคุณ 19 บาทคุณอย่ามาล้วงกระเป๋าดิฉันนะ
หรอคะ ไม่ <laughs> ดิฉันไม่ใช้ของแพงเพราะหน้าดิฉันจะขึ้นผื่นดิฉันไม่ถูกกับของแพงคุณไม่ต้องกลัวหรอก
ของแพงนี่คือเป็นผื่น
จริง ใช่ไม่ถูกกันเลยครีมเคิร์มเครื่องสำอางนี่เคยลองซื้อมานะอันละ1,000
ไอ้ยา
กว่าบาทนะได้ทิ้งอ่ะ
คุณดิฉันเนี่ยไม่
แพ้
แพ้ของถูก
ของแพง
แพ้ของถูกใช้ขึ้นมานี่ยับเยินขนาดแหวนขนาดสร้อยมือนะคะถ้าเกิดเป็นของปลอมเมื่อไหร่ล่ะโอ๊
อุ้ยจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าเครื่องสำอางดิฉันถูกก็จริงแต่ว่าดิฉันเนี่ยมีเพชรมีทองมีจิวเวลรี่ของแท้ใส่นะคะคุณผู้ชมดิฉันไม่ใส่ของปลอมนะคะ
ย แท้มาจากไหนอะ
<laughs>
กำลังสงสัย
ขโมยเงินสามีไปซื้อ อย่าอย่าเดี๋ยวสามีดู นะแอบซ่อนไว้ที่เบาะใต้เตียง
อ๋อ อ๋อ
นะซ่อนไว้ แต่เขาไม่ดูหรอกเขาไม่ดูหรอกเขาไม่รู้
แพงของคุณเท่าไหร่ฉันอยากรู้
อ๋อของดิฉันเหรอก็หลักแสนไม่ถึงล้านหรอก
อ๋อแสดงว่าก็แอบซื้อเพชรหรือซื้อจิวเวลรี่
อุ้ย จิวเวลรี่จิวเวลรี่ก็
ก็แพง
มองไว้เหมือนกันเพชรเม็ดเดียวแต่ยังไม่มีปัญญาซื้อ
ก็แพงอยู่นะแพงอยู่นะหลักแสนเนี่ย
อืม ก็แพงอยู่อย่าพูดไปแต่เขาไม่แอบดูหรอกเขาไม่รู้หรอก
อ่า ก็ใส่ไป
ไม่ใส่ไม่ใส่เดี๋ยวเขาเห็น
คุณ อืม
<laughs> เออนะ
ค่ะแม้วันนี้เมากันเพลิน
เมากัน เมากันจนเสียงแหบเลย
หมดเวลาพอดีค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ